สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเกม Hero of New World หรือว่าเกมฮอนนั่นเองฮะ อยู่กับผมฮะนาย Army Gamer นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับนี่ฮะ
For the king and queen.
อวตารตัวนี้ฮะ Rally นะฮะ Adkarna Rally หรือ General Rally นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ออกไอเทมให้ดูนะฮะ ว่าออกแบบไหนของถึงจะตรงของถึงจะเกิดเอฟเฟกต์เกิดอะไรประมาณนี้ฮะ ไอเทมชิ้นแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนี่ตัวนี้ดีกว่า เขาบอกมานะปุ๊บ นี่ฮะ มีลูกสีน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะ มีวาร์ปนี่ มีลูกสีน้ำเงินนะฮะ เดี๋ยวผมว่าแต่ว่ามัน
Charge!
ไอเทมมันเป็นไอเทมเล็กเกินไปอะฮะ น่ามันจะเป็นไอเทมใหญ่ๆที่ออกเอฟเฟกต์กว่านี้ไอเทมชิ้นที่สองครับ ขวดฮะ นี่ มีขวดแก้วอยู่นี่ฮะ
Do not let death frighten you!
เฟี้ยวฟ้าว ปาร์ตี้ปาจิงโกมากเลย มีขวดนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มจากไอเทมเล็กๆก่อน เล็กๆก่อนนะครับ โอ้ยขออภัย ต่อไปเป็นนี่ฮะ power supply นะครับ power supply นี่ฮะ มีออร่า มีแสงออกนะฮะ ตรงที่ท่อนแขนนะครับ
Charge!
แม่งสวยงามมาก สุดติ่ง สวยมาก ต่อมาฮะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรองเท้านั่นเองครับ ปึ๊บ รองเท้า นี่ฮะ รองเท้ามีขอบขานะฮะ
Yes, of course.
ขึ้นมาเนี่ยฮะ สวยงามทีเดียวครับ ปุ๊บ ตัวนี้โอเคอยู่ ใช้ได้ สวยดี
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ไอเทมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ปุ๊บ
Do not let death frighten you!
ต่อไปนี่เป็น ตัวนี้ดีกว่า photo key นะฮะ ปุ๊บ นี่ยังไงเรา มี photo key อยู่ข้างหลังนะ เหมือนติดอะไรดีปุ๊บ ปุ๊บ นี่ไง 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 ปุ๊บ นี่เจ๋งเจ๋งว่า
Yes, of course.
สวยงามฮะ เฟี้ยวฟ้าว ปุ๊บ ต่อมาเป็นไอ้นี่ฮะ เป็น mnemonic ของเรานะครับ ปุ๊บ ออกมานี่เลย ได้หัวกะโหลกตรงหน้าอกนะฮะ แม่แสดงถึงความโหดร้ายในใจเธอนะ
Forward!
ทุย อะไรวะ เล่นมุกที่อะไรเนี่ย นี่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะฮะ ทีนี้เราจะเอาไอเทมเล็กๆออกกันดีกว่า ออก ออก ออกปุ๊บ ทีนี้
Do not let death frighten you!
ช่วง late game เนี่ยเป็นไอเทมใหญ่นะฮะ ปุ๊บ นี่เลยฮะ ออกวินวอล์กมานะครับปึ๊บนี่ได้ธงสี ได้เนี่ยฮะผ้าคลุมสีฟ้าข้างหลังสวัสดิ์สวัย สวยงามนะครับ
For the king and queen.
แม่ สวยงามกันเลยทีเดียวปึ๊บปึ๊บนะฮะ แม่งสวยงามจริงๆปึ๊บ ไม่ไปไหนแล้วแบรี่กู <laughs> ประมาณนี้เอานี้พรีเซนเตอร์ของเรา ปึ๊บประมาณนี้แล้วก็มีนี่ปึ๊บ นี่ครับเป็นน้ำหนามเห็นปะ เนี่ย เป็นน้ำหนามนะ
Do not let death frighten you!
ครับ ย่อยๆว่าสวย สวยงามมาก ปึ๊บ ก็มีอะไรอีกเลย เดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ โอเคปึ๊บโอเค อีกไอเทมหนึ่งเลยขาดไม่ได้
Forward!
ขาดนี่ไม่สวยไม่สมบูรณ์แบบนะครับนี่คือคาถาฟ้านั่นเองปุ๊บ โอเคคาถาฟ้ามีนะ ประมาณนี้ครับคาถาฟ้า ได้อะไรก็ได้คาถาฟ้าเนี่ยแหละตัวเนี้ย
Do not let death frighten you!
เนี่ยคาถาฟ้าของเราได้แค่นี้ครับ โอเคครับตัวธรรมดาก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น ultimate ก็แสดงผลเหมือนกันนะฮะคาถาฟ้าเนี่ย ก็มีเหมือนกันไอเนี่ย คิดว่านะแต่มันไม่น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
โอเค สวยอยู่
Forward!
มีคนถามว่าเอ๊ะมันแค่นี้เหรอ ultimate ไม่ใช่ครับตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงตามเลเวลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บบอกขึ้นมา นี่ดีกว่า แล้วปึ๊บเลเวล4ไม่มีอะไรนะฮะ5ก็ไม่มีอะไร แต่มันเป็นที่เลเวล6นะครับปึ๊บนี่เป็น
I am ready to lead.
แปลงเป็นไงล่ะมีธงสอง อันด้วยเท่ สวย ปึ๊บ มันจะไปส่งผลอีกที่หนึ่งน่าจะเลเวล11 ใช่
My experience in combat has finally paid off.
ด้วยเนี่ยครับเป็นธ ง รวมเป็นใบเดียวกันนะฮะนี่ พวกชุดอะไรนี่ก็จะเต็มขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ที่เหลือก็หมดแล้วฮะมีแค่นี้แหละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ skill กับ การตรงการตีอะไรประมาณนี้ปึ๊บ ปึ๊บ
Forward!
เรามาลองมี skill 2มี ulti ตีดูเหมือนจะเป็นเพชรหรือเปล่าเป็นเพชรนะฮะ เบฮิมอสของเรานี่ไอ้นี่ เบฮิมอสนี่จะเป็นทองแล้วตัวนี้เหมือนจะเป็นเพชรนะ เดี๋ยวมาลองแบบ slow motion กันดูนะสัก50พอ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงล่ะปึ๊บ เหมือนเป็นผ้าคลุมสีแดงสวัสดสวัยตรงด้านหลัง skill 2ปึ้ม เหมือนเบฮิมอสใช่ไหม Gold Edition เนี่ย แล้วตัวนั้นจะเป็น ulti นะครับตัวนี้เป็น skill 2ก็คล้ายๆกันนะฮะตัวปกติก็น่าจะเป็นเหมือนกัน ดู ulti กันดีกว่า ไม่ชาร์จให้เลยเดี๋ยวเอา หนักๆเลย 25% ดีกว่า แทงมันแทงมันโอ้โหสุดยอดเฟี้ยวฟ้าว ตี เอียงโอเคสวยงามเฟี้ยวฟ้าวมาก เดี๋ยวเราจะไปลองการตีฮีโร่กันดีกว่า นะครับ ดูท่าทางการตีฮีโร่ ถ้าวิ่งก็จะประมาณนี้นะฮะการวิ่งของเขาก็ประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาตีฮีโร่ให้ดูกันดี กว่า
For the enemy's death
ซึ่ง
and to their ruin.
นี่ไปตีเขาแรงเดี๋ยวเรามีของเฮ้ย
Yes, of course.
เนี่ยถ้าลักษณะการตีก็จะประมาณนี้นะครับ
We not only fight for glory,
ก็ น่าจะ ประมาณนี้แหละฮะ
we fight for peace!
ตีฮีโร่ วิ่งมาวิ่งมา ไอ้เคสต่อยมันต่อยมันสิตีมันสิดีมากฮะ วอด ไอ้ หน้าจอสั่นไหว โอเคฮะก็ แรลลี่ของเราก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
For the king and queen.
ใครที่ดูกันเรื่อยๆก็ขอขอบคุณมากด้วยนะฮะจาก Army Gamer ทุกคนนะฮะ ใครดูใครกดไลค์ Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับขอบคุณครับ